สวัสดีครับ ผมนายวิษณุรอดเพชรนะครับ ประธานศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชน ของจังหวัดสุโขทัยตั้งอยู่ที่หมู่ 3ตำบลป่าแฝกอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ ภายในศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชน จังหวัดสุโขทัยได้มีการดำเนินงาน อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ โดยมี ฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 5 ฐานนะครับอาทิเช่น ฐานเลี้ยงไก่นะครับ การทำน้ำหมักชีวภาพ การเลี้ยงแพะเพื่อ เป็นการส่งเสริมอาชีพให้คนในชุมชนในหมู่บ้านเพื่อนำไปประกอบอาชีพนะครับ การดำเนินงานของศูนย์พัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยได้มีการขยายผลจากศูนย์จังหวัดนะครับ ลงพื้นที่สู่อำเภอทั้งหมด 9 อำเภอนะครับ แล้วต่อจากอำเภอนะครับ ก็จะขยายผลต่อ สู่ตำบลนะครับ ทั้งหมด 84 ตำบลนะครับ การดำเนินงาน ของศูนย์ตำบลนะครับ ก็จะมีการจัดตั้งเป็นธนาคารพืชผักสวนครัว เพื่อ ส่งเสริมอาชีพให้คนในหมู่บ้านชุมชน ได้มีอาชีพ และเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในพื้นที่ในตำบลนะครับ อีกอย่าง ทางศูนย์ จิตอาสาพัฒนาชุมชนของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่จัดตั้งขึ้นทั้งระดับอำเภอและตำบลนะครับ ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในวันสำคัญต่างๆ ของทางจังหวัดหรืออำเภอที่ได้จัดตั้งขึ้นนะครับ โดยเข้าร่วม ในงานสำคัญต่างๆนะครับ สำหรับศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็ขอขอบคุณ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่ ได้มีโครงการดีๆก่อให้เกิดประโยชน์แก่คนในหมู่บ้านชุมชน และทำให้เกิดความสามัคคี ความเสียสละอย่างเป็นรูปธรรมขอบคุณครับ